สงครามปกป้องหอนาฬิกาบิ๊กเบนยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง และการมาถึงของ Titan Drillman เวอร์ชั่นอัปเกรดก็ได้ทำให้กลุ่มพันธมิตรมีชัยเหนือพวก skibidi ไปได้ แต่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แผนร้ายของพวกมันยังคงดำเนินต่อไป หลังจากเคลียร์ระเบิดออกไปได้ เหล่า Cameraman ก็ช่วยกันซ่อมแซมหอนาฬิกาบิ๊กเบน แต่ด้วยความซุ่มซ่ามของพวกเขา มันเลยไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ จนหัวหน้าเหล่า Clockman จึงลงมาควบคุมการซ่อมด้วยตัวเอง และพวกเขาก็พบกับชิ้นส่วนบางอย่างที่มีรูปร่างคล้ายกับของ Titan Clockman ติดอยู่ด้วย หัวหน้า Clockman จึงนำชิ้นส่วนนี้ส่งกลับไปที่ฐานทัพ ด้าน Clockman ตัวใหญ่ที่กำลังบาดเจ็บจากตอนที่แล้ว ก็ได้ TV Man พา teleport warp ไปรักษาตัวที่ฐานทัพ แต่แล้วก็มีคำสั่งด่วนแจ้งมาถึงเหล่าพันธมิตร ข้อความบอกว่าพบฐานทัพที่สองของ Skibidi Toilet แล้ว และพวกมันตั้งใจจะถล่มนิวเคลียร์ใส่ฐานทัพใหญ่ของพวกเราด้วย รีบบุกไปถล่มฐานทัพที่สองของมันเดี๋ยวนี้ หลังจากที่เราเห็นการต่อสู้ที่ฐานทัพที่สี่ในตอนที่สิบสามและฐานทัพที่สามในตอนที่สิบเจ็ดทำให้เราคาดการณ์ได้ว่าฐานทัพของพวก skibidi ยังเหลืออีกสามแห่ง นั่นคือฐานทัพที่สอง ฐานทัพที่หนึ่ง และฐานทัพที่ศูนย์ แต่กลุ่มพันธมิตรยังไม่ทันได้เคลื่อนพล กองทัพ skibidi ก็บุกมาอีกระลอกหนึ่ง ตามแผนการของอัลฟาที่วางเอาไว้ Titan Drillman จึงเปิดฉากโจมตีก่อน เขาใช้สว่านแทงลงพื้น สร้างพลังสั่นสะเทือน และลาวาก็ได้ระเบิดปะทุขึ้นจากใต้ดิน โจมตีใส่พวก skibidi เป็นวงกว้าง แม้แต่ skibidi ตัวใหญ่ยักษ์ที่หัวเป็นงูพ่นพิษได้ ก็ไม่อาจสู้โดนจับยัดใส่ชักโครกไป Titan Drillman เข้าต่อสู้กับเหล่า skibidi อย่างเดือดดาลแต่แล้วก็มีบอลลูนยักษ์ลอยมา มันมาพร้อมกับจรวดปรมาณูลูกใหญ่ถึงจะเก่งกาจแค่ไหน Titan Drillman ก็ไม่อาจยืนรับจรวดเหล่านี้ได้โดยไม่บาดเจ็บ ในวินาทีเสี่ยงตายก็มีโล่ barrier ขึ้นมาคุมร่าง Titan Drillman เอาไว้ และคนที่มาช่วยก็คือ Titan Cameraman นั่นเอง อันที่จริงเขาแอบโผล่มาตั้งแต่ช็อตนี้แล้วนะครับโผล่มาแวบนึงเห็นหรือเปล่า Titan Cameraman มาเพื่อแจ้งคำสั่งให้บุกฐานทัพที่สองของพวก Skibidi Toilet แต่ Titan Drillman บอกว่าให้พวกนั้นไป ส่วนฉันจะจัดการพวกมันที่นี่เอง Titan Cameraman เห็นด้วย และเขาก็พร้อมที่จะสู้เคียงข้าง Titan Drillman เหล่า skibidi เคลื่อนทัพใกล้เข้ามา ในขณะที่ Titan Drillman ก็ส่งเสียงคำราม พร้อมสู้สุดชีวิต อีกด้านหนึ่ง Titan Speakerman ที่กำลังรักษาตัวอยู่ก็ได้รับคำสั่งเช่นกัน แล้ว Titan Drillman กับ Titan Cameraman จะรอดไปได้ไหม และสงครามบุกฐานทัพที่สองจะเดือดแค่ไหน ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อยากให้มาบรรยายไทย พร้อมเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆแบบนี้อีก ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันครับ
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim.